กลับมากันต่อช่วงนี้ข่าวเย็นประเด็นร้อนนะคะ คุณกายบอกว่ามีประเด็นที่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกไม่สบายใจ
ครับ
มีชายคนหนึ่งดูเหมือนไม่ชอบมาพากลนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในจังหวัดบุรีรัมย์เรื่องเป็นยังไงเหรอคะคุณกาย
เป็นเราเราก็ตกใจครับมีใครก็ไม่รู้ขี่รถจักรยานยนต์มาถามว่าเป็นใครมาจากไหนผมโดนไล่มาหนีมาแล้วยังไปอาบน้ำในบ้านของชาวบ้านเขาอีก
โอ้ อืม เออ
ล่าสุดเนี่ยสอบถามโดยตรงเป็นผู้กำกับสภ.ประโคนชัยรู้ตัวแล้วเป็นใครแล้วรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามในเบื้องหลังข่าวกับกาย สวิตต์ครับ ชาวบ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ถึงกับหวาดผวาเลยครับเพราะไปเจอผู้ชายคนหนึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ชาวบ้านถามว่าเอาไปไหนมาเขาบอกหนีมาถูกไล่มาก็เลยแบบว่าหนีแบบหัวซุกหัวซุนเลยแถมยังไปเข้าบ้านของชาวบ้านแถวนั้นไปอาบน้ำในบ้านเขาอีกคนก็เลยตกอกตกใจปรากฏว่าชายคนนี้ลืมกระเป๋าสะพายไว้พอไปตรวจสอบดูปรากฏว่ามีบัญชีธนาคารมีเงินหมุนเวียนกว่าสี่สิบล้านบาทเอาข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไรมาฟังชัดๆกันในเบื้องหลังข่าววันนี้นะครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะครับตั้งต้นไปที่วัดบ้านหนองไผ่ครับก็ไปสอบถามยังพระลูกวัดครับก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ตอนแรกเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดอยู่หลังวัดท่าทางมีพิรุธครับพระก็เลยไปถามว่าโยมมาจากไหนอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าถูกไล่มาเสร็จแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้เนี่ยขี่หนีไปเลยครับโดยไม่ทราบว่ามาจากไหนแล้วกำลังจะไปไหนต่อจนมาทราบว่าผู้ชายคนนี้เข้าไปในหมู่บ้านแล้วเข้าไปบ้านของชาวบ้านด้วยไปฟังเสียงพระประเสริฐพระลูกวัดวัดบ้านหนองไผ่กันครับ
ถามเขาว่าแค่ โยมไปไหนมา
ครับ
ว่า ถามเขาแค่แค่นั้นเองแล้วเขาเขาก็เลยบอกว่า เจอเขาไล่มาแค่นั้นเอง
เขาไล่ยังไงเขาไล่
ไม่ได้ถามเรื่องอื่นเลย
ไล่ทำอะไร ไล่ทำร้ายหรือว่าไล่อะไรครับ
น่าจะเป็นไล่ทำร้ายนั่นแหละ แต่มาก็เลย
อืม
ถามแค่นั้นแหละไม่ไม่ได้ถามเยอะ
คือเป็นเราก็ตกใจว่าเอ๊ะทำอะไรผิดกฎหมายมาหรือเปล่าเนี่ยนะครับนะซึ่งวัดแห่งนี้ก็อยู่ในพื้นที่ตำบลโคกมะขามอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ไปถามชาวบ้านต่อครับคือนายบรรจงครับคนนี้เขาได้รับแจ้งจากสารวัตรกำนันว่ามีคนแปลกหน้ามาแล้วไปอาบน้ำในบ้านของเขาครับชี้ให้นักข่าวดูเลยว่าเนี่ยตรงเนี้ยห้องน้ำของบ้านเขาแต่มีผู้ชายเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นชายปริศนา มาอาบน้ำในห้องน้ำของคนอื่นนะคุณผู้ชมแล้วลืมกระเป๋าสะพายไว้ด้วยครับซึ่งตัวเจ้าของบ้านเองก็ตกใจหลังจากสารวัตรกำนันเนี่ยแจ้งมาพอไปตรวจสอบดูคุณผู้ชมดูสิครับมียอดเงินหมุนเวียนในบัญชีผิดปกติครับแล้วก็เหมือนกับว่าไอ้ชายคนนี้น่าจะหนีอะไรมาหรือไปทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาหรือไม่ไปฟังเสียงชาวบ้านพี่บรรจงคนนี้กันครับ
เขาก็เหมือนนี่ครับพี่นั่นเหมือนเขาแอบนี่นะครับพี่เขานี่นะครับทำเหมือนตกไว้นะครับเขาเข้ามานี่นะครับพี่เขาเข้ามาข้างหลังนี้ครับ
อืม
แฟนผมไปเห็นเขาว่าเหมือนมีคนเข้ามานะครับจะมาน่าจะเห่าอยู่ครับ
อืม
เหมือนอาบน้ำอยู่
เลยใช่ไหม
ครับลืมเอกสารไว้ในห้องน้ำเลยครับ
เป็นถุงด้วยไหม
เป็นเหมือนกระเป๋าเลยครับ
กระเป๋าเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหมาอาบน้ำบ้านคนอื่นแล้วมาลืมเนี่ยกระเป๋าใบนี้แล้วก็มีบัตรประชาชนมีสมุดบัญชีธนาคารสี่เล่มครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเรื่องทั้งหมดให้ฟังกันไปถามสารวัตรกำนันครับนายแสวงสมินทองเป็นสารวัตรกำนันตำบลโคกมะขามอำเภอประโคนชัยบอกว่าได้รับแจ้งจากลูกบ้านนะครับว่ามีชายแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านคนก็ไปถามว่าไปไหนมามาจากไหนเป็นใครชายคนที่บอกว่าหนีคนมาครับแล้วก็มาทราบว่าไปเข้าห้องน้ำของลูกบ้านเมื่อสักครู่นี้แหละคุณผู้ชมครับสิ่งที่ชาวบ้านหวาดกลัวเลยเนี่ยก็คือว่าพอไปเจอสมุดบัญชีธนาคารเนี่ยมีเงินเข้าออกเนี่ย สามถึงเจ็ด ล้านบาทเลยนะครับมียอดเข้ามีเงินเข้ามีเงินโอนซึ่งมีเงินหมุนเวียนเป็นจำนวนมากแต่ดูจากลักษณะท่าทางของชายคนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้ไม่น่าจะมีเงินหมุนเวียนมากมายขนาดนี้ก็เลยอยากจะให้ตำรวจช่วยติดตามหน่อยว่าชายปริศนาคนนี้เป็นใครทำอะไรผิดกฎหมายมาหรือไม่ไปฟังเสียงสารวัตรกำนันตำบลโคกมะขามครับ
สองเล่ม
ครับ
ก็มีเงินที่ผ่านธนาคารคือของของเขาแหละของเจ้าตัว
อืม
แต่อีกสองเล่มนั่นก็เป็นชื่อคนอื่น
อ๋อ
สาขาประคนชัยแต่
ของ
เงินที่เขาเยอะคือสาขาบางกะปิ
อืม
เจ็ดล้าน
อืม
ล้านเจ็ดล้าน
เจ็ดล้านก็มาช่วงวันที่หกเดือนหนึ่ง
อืม
นี่ก็เข้าสามล้าน
สามล้านเก้า
อ๋อ
สามล้านพวกนี้เข้าปั๊บก็จะเบิกเลย
สามล้าน
อืม
สองล้านเก้าก็เข้าเข้าเบิกเข้าเบิกเงินผ่านมาตลอดเลยเข้าเบิกเข้าเบิกตลอดเลย
อืม
รู้สึกว่าเข้ามาตลอดบ้านน้องไผ่นี่ก็ต้องการทราบเรื่องราวว่าเรื่องราวนั้นไปถึงไหนยังไง
อืม
ก็อยากทราบจากทางตำรวจทางโรงพักว่าเป็นยังไง
อ้าวเสียงจากชาวบ้านว่าแบบนี้เราก็ตามให้เลยครับเบื้องหลังข่าวกับกาย สวิตครับเรื่องนี้ดูมีเงื่อนงำจริงๆผมสอบถามไปยังพันตำรวจเอกวิษณุอาภรณ์พงศ์ผู้กำกับการสภ.ประโคนชัยนะครับคืบหน้าล่าสุดขนาดนี้ชาวบ้านในพื้นที่หวาดกลัวเป็นอย่างมากแล้วอยากจะรู้จริงๆว่าชายคนนี้เป็นใครแล้วไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่ไปฟังเสียงผู้กำกับกันครับ กรณีที่ชายปริศนาตอนนี้เราพอทราบตัวคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
อ๋อตอนนี้คือผมประสานไปที่ ที่บ้านบัวให้น้องสืบไปไปดูว่า เขาอยู่บ้านไหมแล้วก็ มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องอะไรบ้างครับเดี๋ยวเขายังไม่ได้รับรายงานกลับมา
ครับอ๋อเขาเขาเป็น
คือเขาอยู่เขาอยู่ในเขตพื้นที่ของสภ.บ้านบัว
อ๋อครับครับรู้ชุรู้ชื่อรู้ตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ก็เอาปรากฏอยู่ในในเอกสารน่ะติดตามเจ้าของเอกสารก่อนว่าเอกสารนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเป็นจะเป็นคนเดียวกันกับที่ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
ครับ อ้าวตอนนี้รู้ตัวแล้วนะครับว่าอยู่ในพื้นที่สภ.บ้านบัวชุดสืบลงพื้นที่ไปตามตัวแล้วครับพ่วงกับว่าเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งน่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาส่วนในกระเป๋าสะพายของชายคนนี้มีบัตรประชาชนที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้มีใบขับขี่มีบัตรสินเชื่อมีกุญแจรถด้วยแล้วบัญชีธนาคารเนี่ยมีสี่เล่มสี่ธนาคารด้วยสองเล่มตรงกับชื่อของเขาครับนายชัชวาลส่วนอีกสองเล่มเนี่ยเป็นของภรรยาของเขาส่วนเรื่องของเงินเข้าออกว่าโอ้โหมีกว่าสี่สิบล้านบาทข้อเท็จจริงเป็นยังไงผมก็ถามผู้กำกับไปท่านผู้กำกับบอกว่าเป็นเงินเข้าออกหมุนเวียนเนี่ยประมาณเจ็ดล้านบาทเป็นยอดสรุปไม่ได้เป็นเงินก้อนหนึ่งล้านสองล้านบาทเข้าแล้วก็ออกแต่อย่างใดบางทีไม่ได้ไปอัพบุ๊กไงครับคุณผู้ชมไม่ได้อัปเดตสมุดบัญชีธนาคารเป็นยอดเปิดบัญชีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด มาจนถึงวันนี้ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็กว่า หก ปีแล้วเวลาไปอัปเดตสมุดบัญชีธนาคารทีนึงเนี่ยก็จะเป็นการสรุปยอดทั้งหมดไม่ได้มีตัวเลขผิดสังเกตแต่อย่างใดเดี๋ยวเอาอย่างไรก็ตามเดี๋ยวรอติดตามเชิงลึกดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ส่วนเรื่องของชายคนนี้มีประวัติมีหมายจับติดตัวหรือเปล่าเบื้องต้นตรวจสอบแล้วไม่ได้มีหมายจับติดตัวแต่อย่างใดนะครับซึ่งทางผู้กำกับเองก็มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะชายคนนี้อาจจะปวดท้องหรือเปล่าแล้วก็เลยเห็นบ้านของชาวบ้านและห้องน้ำไม่มีคนอยู่แล้วเข้าออกได้ก็เลยเข้าไปเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้แล้วก็ถามถึงสาเหตุว่ามาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรนะครับคุณผู้ชมคุณทินปุ้มครับ
อืม นี่ก็ถือว่าชาวบ้านช่วยกันดูเป็นหูเป็นตา มีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากล
ครับ
บอกแล้วก็แจ้งนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ จะได้มีการตรวจสอบเพื่อความชัดเจนโปร่งใสต่อไปนะ
ครับ
อยู่ดีๆไปอยู่ในบ้านเขาอย่างนี้
อืม อืม
ใช่ไหม